vội cử vân sẽ làm theo Phật đó trắc sẽ so thị

สุนาาตัสุมาคะลังสุปาราตสุโวติตสุขันนสุขโมตโตจสุยิาตังมะจาริสุปัตาากิจังกัจกังมาวะจาริมังฟะติจังปัทากิจังมัทโนกังมัวัคเติเตปัตถา